ในขณะที่ประเด็นการเปิดสัมปทานปิโตรเลียมรอบที่ 21 กำลังเป็นกระแสและเป็นที่ถกเถียงอย่างมากในขณะนี้นะครับชาวอำเภอกระนวนที่จังหวัดขอนแก่นก็มีความเคลื่อนไหวคัดค้านโครงการขุดเจาะสำรวจปิโตรเลียมติดตามกับคุณวิรดาแซ่ลิ่มในช่วงนักข่าวพลเมือง4 Reporter ครับ
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมพบกับ World วิรดาแซ่ลิมกับนักข่าวพลเมือง C Reporter ค่ะ มีความเคลื่อนไหวของชาวบ้านกลุ่มอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมบ้านนามูลดูนศาสตร์อำเภอกระนวนจังหวัดขอนแก่นที่ล่าสุดเมื่อวันที่ 17 มกราคมที่ผ่านมาพวกเขาออกมาแถลงการคัดค้านโครงการขุดเจาะสำรวจปิโตรเลียมในพื้นที่เนื่องจากไม่ได้รับข้อมูลรอบด้านและมีความกังวลเรื่องผลกระทบต่อสุขภาพและสิ่งแวดล้อมที่อาจเกิดขึ้นติดตามรายงานจากนักข่าวพลเมืองมหาวิทยาลัยราชภัฏกาฬสินธุ์ค่ะ
สงสัยว่าเหตุใดภาครัฐจึงไม่สนใจคำเรียกร้องของชาวบ้าน
หลังมีความพยายามจัดเวทีชี้แจงรายละเอียด โครงการขุดเจาะปิโตรเลียมที่หน้าองค์การบริหารส่วนตำบลดูนศาสตร์อำเภอกระนวนจังหวัดขอนแก่น ซึ่งสุดท้ายก็ต้องยกเลิกไป เพราะขาดการมีส่วนร่วมจากประชาชนในพื้นที่ กลุ่มอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมบ้านนามูลดูนศาสตร์ได้ออกแถลงการคัดค้านการขุดเจาะปิโตรเลียมในพื้นที่ฉบับที่ 2 โดยมีข้อเรียกร้องคือ 1. ขอให้มีการเปิดเวทีไต่สวนข้อเท็จจริงเรื่องรายงาน การวิเคราะห์ผลกระทบสิ่งแวดล้อม หรือ EIA และการขออนุญาตขนย้ายอุปกรณ์ขุดเจาะปิโตรเลียม ผ่านพื้นที่ตำบลดูนศาสตร์ โดยให้มีกรรมการสิทธิมนุษยชนแห่งชาติเป็นคนกลาง 2. ขอให้ยกเลิกหนังสืออนุญาตขนย้ายอุปกรณ์ขุดเจาะสำรวจปิโตรเลียม เข้ามาในพื้นที่ เพราะรายชื่อประชาชนที่ใช้ประกอบในการขออนุญาตได้มาโดยมิชอบ
หยุดการพัฒนาจากคราบน้ำตาของประชาชน ด้วยจิตใจคารวะตอบธรรมชาติ ชีวิต ศักดิ์ศรี ความเป็นมนุษย์และความเสมอภาค กลุ่มอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมบ้านนามูลดุลศาสตร์ ขอประกาศไว้ณวันที่ 17 มกราคม 2558
แม้ตอนนี้จะยังไม่มีการขุดเจาะบ่อก๊าซ แต่ตามแผนโครงการขุดเจาะสำรวจปิโตรเลียม หลุมเจาะดงมูลหรือ DMB ที่กำลังเตรียมตั้งแท่นขุดเจาะสำรวจ และอยู่ระหว่างการเตรียมพื้นที่ในเขตตำบลกรุงเก่า อำเภอท่าคันโท จังหวัดกาฬสินธุ์นั้น อยู่ห่างจากชุมชนเพียง 2 กิโลเมตร ทำให้ชาวบ้านมีความกังวลใจ ต่อผลกระทบที่อาจจะเกิดขึ้น
ต่างคนต่าง คิดว่าส่วนที่มันจะเกิดขึ้นมันบ่ดี เป็นอย่างยังว่าบ่ดี เพราะว่าไปเห็นมาแล้วในส่วนผลกระทบ ที่ไปเบิ่งหลายๆหม่อง ว่ามันบ่เท่าที่ควร แล้วบาดนี้เลยพากันหวั่นไหวว่าหามันเกิดผลกระทบขึ้นมาผู้ใดสิมาดูแลผู้ใดสิมาซอยเหลือ ผู้ใดสิมาเบิ่งในจุดนี้ บ่ว่าตั้งแต่สุขภาพบ่ว่าแต่สิ่งแวดล้อมมลพิษที่เกิดขึ้นผลกระทบที่ตามมาผู้ใดสิเป็นผู้ซอยอันนี้เขาก็มีตั้งแต่ มาบ่ทันได้เจาะนะครับเนาะเขาก็เฮ็ดบริเวณที่เขาอันนั้นล่ะเขาเจาะเขาเฮ็ดถนนหนทางไป เพื่อความสะดวกของเขาล่ะครับแต่ข้อมูลที่ชัดเจนหรือสิ่งที่มันผลกระทบนี่เขาบ่เคยมาอธิบายเขาเพียงแต่ว่าสินำความเจริญหรือนำสิ่งดีๆมา
แม้เวทีรับฟังความคิดเห็นของบริษัทเอกชน และหน่วยงานที่เกี่ยวข้องจะยกเลิกไป เนื่องจากขาดการมีส่วนร่วมของประชาชนในพื้นที่ แต่ชาวบ้านยังคงเฝ้าระวังและติดตามความคืบหน้าของโครงการ พร้อมกับความพยายามดูแลทรัพยากรของคนในชุมชน
กลุ่มบ้านนามูลดูนศาสตร์ไม่เอาบ่อก๊าซเกิดจากการรวมตัวกันของชาวบ้านตำบลดูนศาสตร์อำเภอกระนวนจังหวัดขอนแก่นที่คัดค้านโครงการขุดเจาะสำรวจปิโตรเลียมหลุมเจาะดงมูลบีพวกเขาตั้งกลุ่ม Facebook ขึ้นมาเพื่ออัปเดตเหตุการณ์ความเคลื่อนไหวที่เกิดขึ้นตลอดเวลา โดยโครงการขุดเจาะสำรวจปิโตรเลียมนี้ดำเนินงานโดยบริษัทอภิโกโคราชจำกัดซึ่งแม้พื้นที่โครงการจะอยู่ที่ตำบลกรุงเก่าอำเภอท่าคันโทจังหวัดกาฬสินธุ์แต่ก็มีพื้นที่คาบเกี่ยวและอยู่ห่างจากตำบลดูนศาสตร์อำเภอกระนวนจังหวัดขอนแก่นเพียง2 กิโลเมตรซึ่งอยู่ในขอบเขตพื้นที่ศึกษาผลกระทบทางสิ่งแวดล้อมระยะ5 กิโลเมตรนั่นหมายความว่าชาวบ้านจะเป็นผู้ได้รับผลกระทบจากการขุดเจาะสำรวจจึงมีการเคลื่อนไหวปกป้องสิทธิชุมชนรวมถึงผลกระทบต่อสุขภาพและสิ่งแวดล้อม คุณผู้ชมก็สามารถร่วมเป็นนักข่าวพลเมือง C Reporter ได้โดยการแชร์มุมมองของคุณและเรื่องราวที่เกิดขึ้นรอบตัวมาตามช่องทางการสื่อสารนี้ เพราะพลังการสื่อสารอยู่ในมือคุณวันนี้ World วิรดาแซ่ลิมขอลาไปก่อนสวัสดีค่ะ